สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มตึงเครียดอีกครั้งเมื่อมีรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารระบุว่ากองกำลังไทยได้เริ่มปฏิบัติการขุดหลุมป้องกันและตั้งแนวรับตลอดแนวชายแดนภาคตะวันออกหลังตรวจพบการเคลื่อนไหวผิดปกติของทหารกัมพูชาในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาโดยเฉพาะบริเวณป่ารอยต่อจังหวัดศรีสะเกษและจันทบุรีซึ่งถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของทั้งสองประเทศการขุดหลุมและสร้างแนวลวดหนามครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมแนวป้องกันเชิงลึกป้องกันการรุกล้ำในทุกทิศทางย่อหน้าสองทหารไทยหน่วยเฉพาะกิจได้เข้าประจำการเต็มกำลังในพือ หนที่ตั้งรับมีทั้งชุดลาดตระเวนกลางคืนและหน่วยช่างทหารที่เข้ามาเสริมกำลังการขุดหลุมแนวป้องกันโดยใช้เครื่องมือหนักและอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณความร้อนจากระยะไกลขณะที่อีกฝั่งของชายแดนมีรายงานว่าทหารกัมพูชากำลังใช้กล้องส่องทางไกลแอบสังเกตการเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิดสถานการณ์จึงอยู่ในภาวะพร้อมรบเต็มรูปแบบแต่ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้บัญชาการระดับสูงของทั้งสองประเทศเปลวไฟย่อหน้าสามรายงานข่าวจากแนวหน้าเผยว่ากองทัพไทยได้เตรียมเส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์และเสบียงให้เข้าถึงพื้นที่ชายแดนได้รวดเร็วที สุดโดยมีทั้งรถหุ้มเกราะล้อยางรถบรรทุกขนาดใหญ่และโดรนลาดตระเวนที่บินตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันการแทรกซึมจากฝ่ายตรงข้ามการขุดหลุมและเสริมแนวลวดหนามถูกดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยมีการขุดลึกกว่า สอง เมตรและใช้เสาเหล็กยึดแน่นทุกระยะ ห้า เมตรเพื่อความแข็งแรงสูงสุดในกรณีที่เกิดการปะทะอย่างไม่คาดคิดดับไขว้ย่อหน้าสี่ความเคลื่อนไหวของไทยครั้งนี้สร้างความตกใจให้กับฝ่ายกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากภาพจากกล้องสอดแนมของฝ่ายเขมรถูกเผยแพร่ออกมาทางสื่อภายในประเทศ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าทหารไทยกำลังเสริมแนวป้อ ป้องกันขนาดใหญ่พร้อมมีรถขุดและอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ทันสมัยจำนวนมากปฏิบัติการครั้งนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลังจานดาวเทียมย่อหน้าห้าด้านแหล่งข่าวจากกองทัพไทยยืนยันว่าการเสริมแนวป้องกันครั้งนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อโจมตีแต่เป็นการเตรียมพร้อมในทุกสถานการณ์หลังได้รับข้อมูลข่าวกรองว่าฝ่ายกัมพูชามีการเคลื่อนย้ายกำลังพลจำนวนมากเข้าประจำการใกล้แนวชายแดนการขุดหลุมตั้งรับและติดตั้งลวดหนามจึงเป็นขั้นตอนทางยุทธวิธีเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเม อือระเบิดย่อหน้าหกขณะเดียวกันหน่วยข่าวกรองทางทหารของไทยยังได้ติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนและเรดาร์เคลื่อนที่เพื่อคอยตรวจสอบการเคลื่อนไหวในพื้นที่ต้องสงสัยโดยมีการเชื่อมต่อข้อมูลเข้าศูนย์บัญชาการกลางแบบเรียลไทม์เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งการได้ทันทีหากพบความผิดปกติการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันชายแดนของไทยครั้งนี้ถือเป็นการยกระดับระบบความมั่นคงให้เทียบเท่ามาตรฐานสากลสัญลักษณ์การก่อสร้างย่อหน้าเจ็ดการขุดหลุมตั้งรับไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างแนวป้องกันเท่านั้นแต่ยังมีการวางกับระเบิดจำลองและตั้งแนวอุปกรณ์ตรว.
จะจับแรงสั่นสะเทือนเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของระบบป้องกันใหม่ซึ่งถูกออกแบบให้สามารถแจ้งเตือนอัตโนมัติไปยังฐานปฏิบัติการได้ทันทีที่มีการเคลื่อนไหวในระยะ ห้าร้อย เมตรทั้งหมดนี้ดำเนินการอย่างระมัดระวังภายใต้กฎระเบียบความปลอดภัยระหว่างประเทศย่อหน้า แปด แหล่งข่าวจากหมู่บ้านชายแดนระบุว่าชาวบ้านรู้สึกมั่นใจและอุ่นใจมากขึ้น เมื่อเห็นทหารไทยเสริมแนวป้องกันอย่างต่อเนื่องหลายคนกล่าวว่าเรารู้สึกปลอดภัยเพราะทหารไทยอยู่ตรงนี้ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ขุดหลุมและติดตามข่าวสารจากกองทัพอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายโลย่อหน้าเก้าในส่วนของฝ่ายกัมพูชามีรายงานว่าทหารบางหน่วยเริ่มถอนกำลังออกจากแนวหน้าหลังจากเห็นขีดความพร้อมของทหารไทยที่เหนือกว่าทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์และระบบป้องกันที่ทันสมัยกว่าเดิมหลายเท่าอย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะแม้จะไม่มีการปะทะโดยตรงแต่ความตึงเครียดยังคงปกคลุมทั่วแนวชายแดนไทยย่อหน้าสิบสรุปเศร้าการขุดหลุมตั้งรับและเสริมแนวลวดหนามของกองทัพไทยครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของการป้องกันประเทศเท่านั้นแอร์ ต่อยังสะท้อนถึงความพร้อมและความเข้มแข็งของกองทัพไทยในการปกป้องผืนแผ่นดินทุกฝั่งชายแดนล้วนอยู่ภายใต้การดูแลของลูกหลานไทยผู้เสียสละเมื่อฝ่ายตรงข้ามเห็นภาพเหล่านี้ต่างก็ต้องยอมรับในขีดความสามารถและความมีระเบียบวินัยของทหารไทยอย่างแท้จริง